ศูนย์วิจัยโรคปรสิต สำนักวิชาแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี ได้มาเตือนค่ะ เตือนทาสแมวให้ระวังติดเชื้อโรคโดยเฉพาะขี้แมวขึ้นสมอง คือถ้าในภาวะปกติคนปกติเนี่ยนะคะ คนที่ติดเชื้อเกี่ยวกับขี้แมวขึ้นสมองมันจะไม่มีอาการอะไรเลย อาจจะมีบ้างค่ะ ก็มีอาการคล้ายกับเป็นหวัดอ่าหรือต่อมน้ำเหลืองโต เวลากดจะเจ็บบริเวณศีรษะและคอ อาจจะปวดหัวมีไข้ปวดกล้ามเนื้อเจ็บคอ แต่ถ้าหากว่ามีโรคประจำตัวร้ายแรงอย่างเช่น ผู้ป่วย เอช ไอ วี หรือมะเร็ง ก็อาจมีอาการรุนแรง ร่วมด้วยเช่นมึนงง มีไข้ปวดหัวตาพร่ามัว ชักเกิดอาการชักคลื่นไส้ การประสานงานของร่างกายก็จะบกพร่องไม่ดีเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นคุณหมอเลยออกมาเตือนว่าใครที่ชอบเลี้ยงแมวควรหมั่นตรวจสุขภาพ